โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ อวาคาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะถารังอโรปิเตหิอภิปุสยามาสาธุโนภันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนตานุกัมปมานาสาอิเมสการเรทุกขตาปนาการภูเตปฏิคณาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณมะกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หันธรรมยังพุทธาภิตุติงกโรมาเสน โอ โสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใด อรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธ เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจารณสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะสุขโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โรควิทู เป็นผู้รู้โรคอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถีเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าอัฏฐาเทวมนุสานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมภะคะวาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โยอิมังโลกังสเทวกังสมารกังสพัมมกัง อาสามณพรหมณิงปัจจังสเทวมนุสังอายังอภิญญาสัจฉิกตวาภเวเทสีพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดได้ทรงทำความดับทุกข์ให้แจ้งด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ทรงสอนโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารพรหมและหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ให้รู้ตามโยธัมมังเทเสเสพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดทรงแสดงธรรมแล้วอาทิกัลยาณังไพเราะในเบื้องต้นมาเจกัลยาณังไพเราะในท่ามกลางอริโยสานกัลยาณังไพเราะในที่สุดอาทังสัพยัญชนะเกวรปริปุณังอริสุทังพมจริยังภกาเสเส ทรงประกาศพรหมจรรย์คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพร้อมทั้งอัฏฐาพร้อมทั้งพยัญชนะตามหังภควันตังอภิปูสยามิข้าพเจ้าบูชาอย่างยิ่งแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นตามหังภควันตังศิรสานามามิข้าพเจ้านอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล่าว